โอเคบ่หันมาดูสิ จุดจุด <laughs> ผู้สาวพี่น้องเอ๋ย ถุงมือมันก็ใส่ข้างเดียวเบิ่งสไตล์ของมันเด้อ เอาไหมถุงมือ เอาอันเดียวนี่แหละว่าซั่น เอามาหยังไรกระโดดว่าซั่นมันว่า <laughs> นักเลงขนาดเด้พี่น้องเอ้ย Kom Kom her på andra mitt. Gå förbi Momo. อืมไป Gå förbi. Gå förbi. Gå förbi. <laughs> Komนะ Kom här. Ikke ikke gå der. มันเอาถุงมือข้างเดียวอืม ฉันใส่ข้างเดียวนี่แหละว่าซั่นคันหนาวข้างหนึ่งมันสิย้ายมาข้างหนึ่งว่าซะมันว่าน่ะพี่น้องเอ้ย สร้างมันเถอะ มันมีความสามารถพุ่นน่ะ อีกข้างหนึ่งน่ะคันมันมันหนาวอีหลีน่ะมันก็ม้วนยัดไป ในเสื้อมันน่ะพี่น้องเอ้ย บ้านก็อยู่ข้างหลังนะพี่น้องโอ้ บ้านมันอยู่ข้างหลัง ข้างหลังโรงเรียนมอแน่ ต้นไม้พี่น้องมันคนละสีเลยพี่น้อง อันนั้นพันหนึ่งอันนั้นพันหนึ่ง อันนั้นพันหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ละสีมันบ่คือกัน ฤดูใบไม้ร่วงนะ มันกำลังร่วงเด้อพี่น้องเอ้ย มันกำลังแห้งนะแต่อันพันเนี่ยนะ มันก็ยังเขียวอยู่ หลายๆพันมันก็ยังเขียวอยู่นะพี่น้องเอ้ย สไตล์ สไตล์แบบบ้านสวีเดนนะพี่น้องตึก เป็นอพาร์ตเมนต์นะนะพุ่นนะ ส่วนมากสวีเดนนะมันมันนั่น ปูนปูนแน่ อิฐแน่พุ่นนะ นอร์เวย์นี่เน้นไม้เยอะพุ่นนะอพาร์ตเมนต์พวก ปูนก็บ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย นอกจากห้าง ห้าง เพราะว่ามันเย็น ใช้ไม้มันจะอุ่นพุ่นนะ ย่างมาทั้งพี่ เอาแต่ใจเจ้าของมันบ่ดื้อหรอกพี่น้องแต่ว่า คันมันว่า สิใส่คู่เดียว ถุงเดียวจังซี่มันก็ใส่ พุ่นน่ะเบิ่งทรงหัวมันพุ่นน่ะ เออ สั่งเด้สีเหลืองจกปกเนี่ย กรรไกรตัดออกเด้ แต่ก่อนมันอยู่ มันอยู่ข้างหลังเนี่ย บ้านมันอยู่ข้างหลังเนี่ย บัดนี้มันย้าย มันย้ายไปอีกที่หนึ่งพุ่นน่ะ ย้ายไปมอโรงเรียนนั่น ลูกชาย แต่ก่อนมันอยู่อั่นมอโรงเรียน ลูกชายน่ะลูกไอ้อนุบาลนะพุ่นน่ะบัดย้ายโรงเรียนแล้วมันก็ย้ายบ้านไปอยู่อีกหม้องหนึ่งพุ่นน่ะสไตล์โมเดิร์นพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยปีปีปีสองปีที่แล้วอีสันมานะมันยังบ่แล้วปีนี้อีสันมามันแล้วแล้วพุ่นน่ะเบิ่งก็คืออันบ้านเก่าหั่นแหละแต่ว่าจริงๆมันเฮ็ดใหม่อยู่อย่าไปว่าแต่เด็กน้อยขี่เด้อพี่น้องเฒ่าโกโซมันก็ขี่รถลูกมันเอาลูกมาส่งนะต้นไม้อันนั้นน่ะมันงามเด้อพี่น้องเอ้ยใบมันน่ะพุ่นน่ะใบมันงามพุ่นน่ะอากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยได้ออกกำลังกาย